แล้วบ่แม่นเป็นสักยา
ก็สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกหม่องซุบ่อน มื้อกับช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง เมื่อถ่ายซ้อมมือพี่น้อง ถ่ายคลิปพี่น้อง บ่มีบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย ไปเซ็นไว้
แล้วก็เลย
แพลมาเกี่ยวข้าวพอแล้ว ใส่นี้ บ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีจะถึง
ว่าหยอกจ้า
มา มา
ไป
กล้อง กล้อง
เออ กล้อง
กินข้าวพี่น้อง กินข้าวตอนเที่ยงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตำบักหุ่งฝีมือสาวจ่อยนี่
ตำบักหุ่งพี่น้องก็ทอดปลา
กินตอน
ต้มไข่พี่น้อง ปองปลาบ่
ปลาปลา
ปลากระป๋องบ่ แซ่บๆพี่น้องจ้า มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง หมุนจอ หมุนจอ ไป พี่น้อง อ้าว เข้ากล้องคลิปต่อเข้ากล้องเนาะ เอฟซีมันสิเห็น
มา มา มา
เคห้องน้ำพี่น้อง ฮักกะเคิงพี่น้อง
อันนี้ก็บ้านสีอิ่มนะนี่
ข้าวเหนียวกำลังจะอิ่มเนาะ
เฮือนครัว
มา มา มาเฮีย
มาแล้ว
สปีดสตาร์พี่น้อง มา มา เข้ามากินนำกันนี่
ไม่ใส่เกลือ
หากันมาพี่น้องเอ้ย ปู๊ ลูกชายก็ตามก้นนะ ลูกชายนะ รอบสองพี่น้อง
มากินข้าวกันเนาะ
กินแล้ว
อาหารเที่ยงนะ
เอาพี่น้องมา มาฮอดกินเลยนี่
เข้า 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 เข้ากินรถ
มันนี่
กูหันหลังน่ะแล้ว แล้วก็เนาะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วแล้วก็พ่นควันน่ะ
ชูเลยอยู่มา มาทางนี้เด้อเสีย
มาตัว
โอ้ยอย่าหันมาทางพี่ บ่แนวหันไป
บอกช่างเนาะ
อันนั้นซอยบ่
เขา
เพิ่นมาเห็นงาน
กินเสร็จแล้ว
นี่ในข้าวนะ ข้าวฮ้อนนี่ สองสามติ๊บนะ
บ่กินกับตำบักหุ่ง กินข้าวฮ้อนบ่ได้
เป็นหยัง อันนี้ปิ้งไก่ขึ้นมา
มันแห้งเพิ่มเผ็ดเนาะ
แม่นเลย มาพี่น้องป้องปาย มาฮอดแล้วใส่ไปได้
ปลา ปลาป๋อง อ่ะ
ปองปลาพี่น้อง
เอาไว้ บ่เพิ่งแกะ บัดเบิดจังแกะ
กินอิ่มเด้อสร้าง กินอิ่มเด้อ
บ่เปลือง
เอาไว้สำรอง
มีมือสาวจ่อยนะ
ว่าพวกเขาตำเตะดังอยู่ตับจน
เหี่ยวเลย
ตูบมากบ่เนาะ
เนาะ
ตูบน่ะหดแล้วกันเห็น
แดดแฮงเนาะ อากาศดี
ไฟใหม่เลย หลอดไฟใหม่เลย
ใส่หลอดไฟใหม่พี่น้อง ที่ดอก ตัวดอกเก่ามันตายนะ มันบ่ได้ตายนะดอกเก่าพี่น้อง ยังจ้า
ปบแล้วก็เห็นมันมา
ถ่ายรถ ถ่ายรถ ถ่ายรถ
ตัวแล้วแล้วเฮ้ย
ให้สามทีเฮ้ย ถ่ายรถ
ให้มันแล้วจ้ะ นี่สิหลักถ่ายในหลังผม
เออ หลักถ่ายรถเป็นยัง อย่าหากล้องเห็นกันได้
บ่เห็นดอก สิหลักถ่าย
เมนูเฮาก็ตำหุ่งพี่น้อง ไข่ ปิ้งไก่ ปองปลา ทอดปลาพี่น้อง ปลาเอามาแต่คลองพี่น้อง แซ่บพี่น้องมาเด้อ หมู่เจ้ามากินนำกัน
ปลาน้ำคลองเนาะ
แม่น
มันปิ้งกบ โอ้ ไวเนาะ
บ่ทันเครื่องนะ
ไวมันเลยเพราะอัน
ไวแล้วมันบ่ทันอันนี้ครับ
อากาศดีๆพี่น้อง แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง มีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง มีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นสิเบื่อเนาะ <laughs> เบื่อกกข้าว กกแถวกกข้าวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนา กกข้าวก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้วพี่น้อง ผู้ดำก่อนก็ออกพี่น้อง ออกคู่ไฮ่คู่คาเนาะ ฮวงข้าวเนาะ เพราะเพิ่นดำก่อน ตอนนี้มันสิเป็นกกกระโดนพี่น้อง กกกระโดนจำปาพี่น้อง เนี่ย แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตัวจะวันพี่น้อง
ยืนมันยังจะถ่ายได้เลย ถ่ายเป็น
เดี๋ยวให้เอาขาตั้งกล้องด้วยนะ อากาศดีดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
เออ
สองมื้อได้กินนั่น เที่ยงติดว่านนี่ก็จน
กินหยังอยู่
พอ 3 โมง กินข้าวเที่ยง มื้อลงมายามแล้ว
ต้นหมอนน้ำฮ้อนพี่น้อง
กินข้าวเที่ยง โอ้ ค่ำแล้วข้าวเที่ยง
บล็อกก็ตีก็บ่แห้งพี่น้อง บล็อกอะ แล้วก็ตีบ่ทันเนาะ แล้วก็มันสิแตกพี่น้อง เพราะบล็อกมันบ่แห้งว่ะ
บ่ได้ซอหอบัดเฮ็ดตุ๊บ
เออ แต่นี่บ่ได้ตุ๊บ ตุ๊บกุ้ง
โอ้ย น้องชายมันน่าลิอยู่นี่เนาะ อากาศฮ้อนๆพี่น้อง อากาศเย็นๆ อากาศก็เริ่มฮ้อนพี่น้อง เริ่มฮ้อนจ้า
แผลไขมันเนาะ เพื่อตามกันยา 3 โมง
ไฟมันแห้งเนาะ สมปูนพี่น้อง
นี่มันกินน้ำหุ้นเบิดเลย
โอ้ย
เขากินข้าวมันเบิดติ๊บดิ
เดี๋ยวเมียบอกอีกแล้วบอก
สามติ๊บผมว่า
แม่ลงมา
อันนี้ของใครนี่ ของแคนไทย
ข่อยบ่มีตำหนิแล้ว ข่อยลูกไม้ไปแล้ว บ่เคยมีตำหนินะ ไปกินนั้นเบิดได้ไหม
ข่อยเลี้ยวเบิ่งแวบแรก
สิว่าเข้าห้องน้ำด้วยได้เนาะ
จะมา
ฮะ เมื่อก่อนเนี่ยนะเบิดติ๊บ
น้องสาวซื้อให้ผู้ละโต
ซื้อหยัง
เลี้ยว
โอ้ เขาซื้อมาสี่โต เขาก็เอาผู้ละโต เขาก็เอาซอง
เอาไงล่ะ เขาเอาซอง
โอ้ย บ่แม่น
แล้วเพิ่นว่าซื้อสิ้นมาให้เมียแล้วเขาบ่ใส่แล้วมาตัดใส่นุ่งเอง
หมดเลยนะ
เออ ส่งงามเนาะ ส่งงามเด้อ ส่งงาม
สะดุดตาเขาเลย
สมัยของเจ้ามีสงกรานต์คักเลย
สบายเลยเนาะ เอาแล้วนะ
บ่เห็น
มันนุ่งจักเทื่อ ตัดส่งมันนุ่งซะแน่
เห็นหลายคนนุ่งส่งนี่นะ เออ นุ่งม่วนได้
สบายเนาะ มันบ่
แต่ว่าอยากซื้อนุ่งเตะก็ได้ เออ อยากลองเบิ่งสงกรานต์เนาะ
มันเบา
แต่มันเบาดี นุ่งม่วนได้
ก็ได้
มันนุ่งม่วน
เดี๋ยวเบิ่งแวบแรก
แล้วจะมื้อสิซื้อมานุ่งก็จักสองโตว่า เอ้า
แค่สิ้นนั่นแหละ
สิ้น
บ่ได้อันเอาสิ้นไหมเขามาตัดให้ส่งนุ่ง
หนักคือเก่า
ฮะ
หนักมันจะได้ก็สูงไม่ธรรมดา อันนี้มันเบาเลย
โอ้
เอาสิ้นหมี่สิ
สิมีว่านี่สองเจ้างามบ่จักเนาะ
มันหนัก สิ้นหมี่ก็งามแหม สิ้นหมี่ก็ต้องนุ่งเสื้อดำไปเข้ากัน
มันหนัก
แล้วก็เห็น
ผู้มักเบา
เห็นคือแย้มยโสธรน่ะบ่ ขาบานๆน่ะพ่อใบ
บ่แล้วขาหนึ่งซื้อสองผืนแล้วคนละสีลงไป
ขา
ขาละขา
ขาหนึ่งสีหนึ่ง
คนละ
บานตีนมา
เป็นขอใช้เอาคนละสีสิงาม
สงกรานต์นี่
ผืนเดียวก็ได้
เกิบผ้าใบก็ซื้อเอาผู้ละคู่มาปั่นคนละกิ่ง
อะไรมัน
สีไผสีมันเนาะ
อะไรมันคักเนาะ
แหละเขาก็อยากไปก่อน
กินผู้เดียวบ่กันนี่มันก็แซ่บ กินผู้เดียวพี่น้อง
อายนะว่ากินผู้เดียวนี่
แม่นว่าพอแมงวันมาตอมพี่น้อง
ได้นี่นะคุย
ลูกชายมานำพร้อมว่า
แกงกระดูกมาให้แน่ แกงกระดูกมาให้แน่
บ่ เขาเตะออกนะ เขาไม่ค่อยผิดนะ ออกหูหายคัน น้ำก่อน
กิน แต่กินบ่ปะ
แต่ออกก็พวกสิห้ามคือเก่า เออ ก็แม่นน่ะ
กิน อันนี้กินบ่นี่นะ
กิน
เรียกอะไรนะ
เรียบร้อยพี่น้อง กินข้าวเรียบร้อยแล้ว มันคือของเนาะ เบิ่งสั่ง มันพอแล้วพี่น้อง แดด แดดเมื่อวานน่ะ แกงไม้มื้อซืนนี่คือว่ามากินแกงหน่อไม้ ไอ้แกงแซ่บๆ มื้อวานแกงอือ
บ่ ฝีมือโตติ
ผักขะแยง
โตไปหาบ่
เออ มันอึด ไปหามันอึด แต่ว่า เออ
ไปเอานี่ใส่ เออ เรือนปฏิบ่
เออ
เออ
ผักขะแยง เห็ดหูหนูเนาะ เออ ก็อู้หลายอย่าง
นางว่านางไปหา
พี่น้อง ขอโทษเด้อ มากินข้าวเด้อ จะส่งเอสติเหลืองมันจะให้หุบมาได้
ออกมาน่ะบ่เป็นหยัง เออ เฮาบ่ได้ตีมันเด้
เสียงหยัง
เสียงน่ะ
หน้าแตกเลย
แตกมันผ่อยเนาะ
เนาะ
ตอนนี้ที่มากินได้ก็คือยังบ่ได้ปั้น เฮ็ด
ลมเย็นๆ พี่น้องเอ้ย เฮือนสาวจ่อยนี่
หน้าก็บ่แต่งไปหน่อย
ต้มน้ำร้อนบ่น่ะ
ต้มน้ำร้อน
โหดเลยเด้
โหดแฮงพี่น้อง
แวะมาเบิ่งอันห้องนางอ้อน ห้องบ่าวนั่นพี่น้องเอ้ย มานี่มา มานี่ มานี่
ปลาทำหมู่บ้านเฮาบ่ได้ บ่มี
ไปเอาในไส
หม่องเก่าแล้ว
บ่
บ่มี
ไปบ่มื้อแลงไปเอาในนี่ ในแคมป์ห้วยนี่
ไปก็ไป
ไปเนาะ
หาถ่ายคลิปเลยพี่น้อง
ผักแข้งเองก็มีได้ ผักแพว ผัก
สิเอามาลาบ
ขิงมีเบิด
สิเอามาลาบกินมื้อแลง
แม่นๆ ไปเนาะ
หาถ่ายคลิป
มีสวิงอยู่
สวิงบ่ เออ มีอยู่
นี่ๆ ไปเอาในนี่นะ
เออ
แลงกันไป
ไปพี่น้อง พายกกแดงพี่น้อง พายสาวแคท
แม่น
บ่แต่ เนาะ เอฟเอาคุปีนะ
ผักแพวก็งามงาม ขิงก็งามงาม ผักแข้งขมก็มี
แบบผักแพวเนาะ หอย มันถั่วพี่น้อง
แม่น ใส่หอยจูบเนาะ
แม่น
มามาเลยอยากเลยพี่น้อง
อยากอยาก
แม่น มามาได้จะไป
แม่น
ลาบเทา
ลาบเทา ใช่เหรอ
แดดเนาะมื้อนี้เนาะ แดด
แดดแฮง บ่ตอนมันครึ้มเนาะ
แม่น
ครึ้มแฮง
อ้าว อ้าว ฝนแน่เลย
แล้วที่สิขึ้นมามื้อแลง
หรือว่าอ้าวเห็ดบ่จักค่ะ เห็ดสิออกบ่จัก
ยันแม่นเนาะ มันก็บ่ได้ยินเสียงน้ำเนาะ โจ๊กๆๆๆ พี่น้อง เขาเปล่งน้ำ เอาเป็นจั่งซี้เนาะ ตัดออกก็ได้เนาะ
เป็นนาทีละ
3 ก่อน
ตัวน่ะ 8 ก็เป็น 10 ไปล่าโลด สีมาอวดล่าทางถูก
เอา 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 พี่น้อง มาฮอดส่ำนี้เราก็ขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง